สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้นาน นั่นคือการมี inspiration คือการมีแรงบันดาลใจ จริงอยู่ที่เป้าหมายเนี่ยค่อนข้างสำคัญ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยกไปพูดในคลิปหน้า แต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหา inspiration ยังไง ผมอยากให้คุณหาคนที่คุณชอบก่อน หุ่นนายแบบหุ่นนางแบบที่คุณต้องการเนี่ยหามาเลย คนไทยหนึ่งคน คนต่างชาติอีกสองคน คนหนึ่งเป็นผู้หญิง คนหนึ่งเป็นผู้ชาย คนไทยเนี่ยเลือกมาสักคนหนึ่งที่หุ่นดีที่เราชอบ ส่วนชาวต่างชาติก็เลือกมา ผู้หญิงก็เลือกมา รวมทั้งหมดเป็นสามคนนะครับผมทำไมถึงต้องให้ทำเพราะแต่ละคนเนี่ยการออกกำลังกายมันไม่เหมือนการเรียนภาษาไงที่ต้นทุนดั้งเดิมของเขาเนี่ยคือเก่งภาษาอยู่แล้ว แต่การออกกำลังกายเพื่อให้หุ่นดี มีหุ่นที่ดีเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกคน ทุกคนจะผอมมาก่อน อ้วนมาก่อน แล้วถึงจะหุ่นดีได้ นั่นคือเป็นเครื่องยืนยันว่าเราก็ทำได้เช่นกันครับ ยกตัวอย่างของผมของผมจะเป็นฟ้าใสฟิตจังชั่นนะครับนั่นก็เป็น inspiration คนหนึ่งของผม แล้วก็ผมจะเปิดรูปผู้หญิงดูที่หุ่นดีๆหน่อย วิธีนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน ขนาดผู้หญิงยังมีซิกแพคยังหุ่นดีได้ทำไมเราเป็นผู้ชายเนี่ยทำไมจะมีแบบนั้นไม่ได้ แล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ฮอร์โมนผู้ชายมันเพิ่มสูงขึ้น แต่กรณีนี้ใช้ได้กับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับผมถ้ามีแฟนก็คงจะไม่เหมาะกับคุณสักเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับอย่างแรกหามาก่อนคนไทยหนึ่งคนสองฝรั่งผู้ชายหนึ่งคนสามผู้หญิงหนึ่งคน แล้วเราก็ไปดูรูปดั้งเดิมของเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะออกกำลังกายเนี่ยว่าหุ่นเขาเป็นยังไงเขาผอมมาก่อนหรือเปล่าเขาอ้วนมาก่อนไหมไม่มีใครหุ่นดีมาก่อนอยู่แล้วแน่นอน ไม่มีใครที่เกิดมาปุ๊บเด็กทารกนี่คือมีซิกแพคอะไม่มีไม่มีนะครับผมยังไงก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ลองเอาไปใช้ก่อนหา inspiration นะครับผมสักสามคน แล้วผมขอแนะนำนะคือการหาแรงบันดาลใจเราไม่ควรจะหามากเกินไปไฟหลังกล้องดับอีกแล้วเพราะถ้าเราหาแรงบันดาลใจมากเกินไป เราจะไม่ได้ลงมือทำเราจะดูอย่างเดียวอุ้ยหุ่นดีนะคนนี้หุ่นดีอืมแล้วไงก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีที่อยากจะแนะนำคือแรงบันดาลใจมันเป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่แน่นอนครับถ้าเกิดพรุ่งนี้เราไม่มีอารมณ์ที่จะออกกำลังกายคุณจะออกกำลังกายไหมนั่นเป็นเรื่องของวินัยแต่เราค่อยยกมาพูดคุยกันอีกคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้มีไว้ให้เท่านี้หา inspiration ของคุณนะครับผมแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้หุ่นแบบนั้นแต่จะทำยังไงนั่นคือประเด็นติดตามช่อง YouTube ของผมไว้นะครับหรือว่าถ้าในแฟนเพจ Facebook ก็ Fit Water นะครับผมก็กดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันเรื่อยๆสวัสดีครับ